คำเตือนสำหรับน้องๆ หนูๆ ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Fruity Candy ลูกกวาดผลไม้ ใครหลายๆคนเห็นโรเซ่เล่นไปหลายรอบแล้วแหละ เพราะว่าเกมเนี้ย <laughs> น้องเพิ่งมาได้ไม่นานทุกคนค่ะอ่ะเรียกได้ว่าล่าสุดได้มะ ได้เนาะทุกคนเนาะเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลย โรเซ่เล่นมา <laughs> มันเกินสิบครั้งแล้วทุกคน มันเล่นมาบ่อยมาก เล่นจนแบบว่า มา เดี๋ยววันนี้พาปั้นทุนเลยดีกว่า พกมาสามร้อยยังไงดี ออกสตาร์ทที่ bet สองบาทนะคะหนึ่งบาทจะดูน้อยไปหนึ่งบาทมาบ่อยแล้วเดี๋ยวทุกคนเบื่อ อ้าวไปเลยห้าสิบหมุนพออย่าไปเยอะมาก เปิดเทอร์โบด้วยนะคะ จะได้รวดเร็วว่องไวทันใจแบบว่าสายวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นใจร้อนเออมาหมี เฮ้ยหมีแพงนะเนี่ยสองบาท เอาดิ โอ้โห จะไปเหลือเหรอครับ จะไปเหลือเหรอครับ เออ สะเทือนวงการเวอร์ เอายังไง เฮ้ย ยกแผงเรียบร้อยเจ็ดสิบบาท ตาเหลือกนะ คูณห้าเลยเหรอ เออ โอ้โห เกินไปป้าสาว เออ เออ โอ้โห ร้อยเงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท เอ้ย ก็ไม่ได้น้อยนะเธอ เป็นสองบาทเองหล่อนจะเอาเท่าไหร่ เออ นี่ไงครึ่งแผง จัดจัดจัดเลยนี่แน่สามบาทยี่สิบตังค์ โอ้โห เรียบร้อย ใส่มันได้จริงเว้ยเอาหกบาท เฮ้ย เอาน้องฟ้า เรียบร้อยสิครับร้อยแปดจ้าช็อตนี้ หืมหืมโอ้โห นึกว่า free spin จะมาแล้ว ยิ่งจัดไปเลย เออหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทยี่สิบตังค์จ้ะ โห วันนี้น้องไม่ปานีเลย น้องใส่ไม่ยั้งเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วพอแบบโหไปทักไปทวงเขาหน่อยไม่ได้นะทุกคนนะ นิ่งไปเลยช็อตนี้เงียบไปเลยจ้า เออ นั่นแหละ นั่นแหละสาว ทักไม่ได้เลย โอ้โห เกินปุยมุย โอ้โห เธอ โห นิ่งยาวๆเลยเมื่อกี้ ขอ up bet หน่อยดีกว่าสองบาทเริ่มแบบใจไม่ดีแล้ว ขอมาที่ bet ห้าบาทหน่อยละกันสามสิบหมุน ไปเลยครับยาวไป เออ ให้มันได้งี้ให้มันได้งี้ เออ เออ เอา อืม เออเออเออไวกดจะมาทุกคนเออมาช็อตคูณสองนี้หน่อยเถอะ มันแบบโอ้โห จากห้าเหลือสี่เมื่อกี้ใจไม่ดีนะเออคูณห้าหน่อยแล้ว free spin เข้าไม่เข้ารอบนี้ขอลุ้นหน่อยเถอะ เรายั่วหลายรอบแล้วเกินแล้วไม่เข้าเลยนะยังไงรอบนี้ ก็ไม่อยากหวังเราทุกคนแต่มันก็หวังอยู่ดีใช่ไหมดูดิดูดิดูดิโอ้โห คลิปแห้งเลย สี่เก้าห้ารอบนี้ทุกคนงวดนี้สี่เก้าห้าเด้อ ใส่ bet เพิ่มดีกว่าสิบบาท อยากมีตังค์เยอะๆจะได้ซื้อ feature สักทีทุกคน free game ไม่เข้านักใช่ไหม ซื้อเองซะเลยให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ใช่ไหม เฮ้ยยังไงเธอ เอาดิน้องเขียวคูณสองเออไหลต่อปะจ้าคูณสามเอ้ยนั่นไงมาแล้วคูณสามเรียบร้อยร้อยแปดบาท โอ้คูณห้าจ้าจบจบสี่เก้าห้าเออ ยังไงจ้ายังไงจ้ายังไงเอ่ยโอ้โหโอ้โห จัดอะไรจัดเด้อหกร้อยสิบเก้าบาท โอ้โห นั่นแหละเธอ เรียบร้อยคูณสอง เฮ้ย โอ้โห นี่แน่คูณห้าห้าร้อยยี่สิบบาท เฮ้ยโอ้ยไหลรัวๆนะช็อตนี้ว่าไม่ได้ทุกคนเฮ้ยไปถึงคูณเฮ้ยคูณห้าหมี่ส้มร้อยห้าสิบบาทเรียบร้อยเฮ้ยทุกคนนี่คือตัวแพงของเราเลยนะหมี่ส้มนี่คือ <laughs> เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย นั่นไงรอบนี้เจอ super mega อีกแล้วแตกเข้ามาเรื่อยๆนะไหลเป็นน้ำนะแปดร้อยสามสิบเจ็ดบาท ยังไงจ้ามีไหลต่ออีกหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ขอปรับ bet หน่อยละกันเริ่มเงียบแล้วขอปรับ bet หน่อยละกันเป็นยี่สิบบาทเดี๋ยวจะพาซื้อ feature ด้วยที่ยี่สิบนี่แหละเดี๋ยวขอ bet ไปก่อนสักนิดสักหน่อยเอ้ย หืม เอาไงอะเอาไงอะ โอ้โหล่วงลงมาเรียบร้อยคูณห้าหนึ่งร้อยบาทสิจ้ารออะไร free spin อีกแล้วเหรอ มันไม่เข้าเนี่ยเราไม่อยากให้ความไม่ต้องมาให้ความหวังเราได้ไหมอ่ะโอ้ย คูณห้าปลอบใจไปหนึ่งอ่ะ สามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเขามีรางวัลปลอบใจให้เราแล้วไงเราก็ไม่หวังว่าเดี๋ยวว่ามันจะเข้า free spin จริงหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห ร้อยจ้ะแม่สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาท อืม เอาไงอ่ะยังไม่อยู่นะไหลไปเรื่อยขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย โห สนั่นมากอ้าวมาน้องฟ้าเรียบร้อย เดี๋ยวขอซื้อฟีเจอร์หน่อยเหอะทิ้งท้ายเนาะทุกคนเนาะ พันเก้าร้อยห้าสิบสองบาทเอ้ยซื้อฟีเจอร์เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยยี่สิบบาทมันพันห้าเลยเหรอวะ เออเออซื้อก็ซื้อเธอมันพันห้าเลยเหรอสาวท่ามละสามสิบบาทนะถึงพันห้าน่ะ อันนี้แพงจังเลย ขายแพงนะหล่อนเนี่ย มาแล้วจ้าก็ได้ฟรีอีกเพิ่มอีกสองไปสิบสองหมุนแล้วเอามาอีกแล้วสองไปสิบสี่จ้าสาวหุย ยังไม่แตกเลยนะคะแต่ว่า free game เขาบ่อยไม่ไหวอ่ะคูณสี่สวยมากสี่สิบแปดบาท ขอหน่อยเหอะพันห้าพันห้าสาธุเพียง <laughs> พันห้านะที่ตั้งไว้คูณสี่เออ เราไม่เคยแบบหวังเยอะเลยเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าเข้ามาก็สนุกแล้วอะ <laughs> เล่นเอาหาเวอร์เอาดิ ยังไงสาวทำไมนิ่งขนาดนั้นอีกสิบเอ็ดหมุน อ่ะหลับรอ <laughs> เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ยโอ้สี่สิบบาท ลองให้ได้แต่ยังไม่ลองทุกคน เออ นี่แน่ เรียบร้อยหนึ่งพันบาทถ้วนๆครับ สวยสุดเลยช็อตนี้ super mega หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทอีกตั้งสิบหมุนทุกคนโอ้โหอยู่ตัวแล้วเนี่ย นั่งชิวๆเลย เฮ้ย นั่งหลับตาชิวๆเลยครับช็อตนี้จังหวะนี้อีกตั้งแปดหมุนแน่ เอาดิเอาดิ เฮ้ยเอาเอาเอาเรียบร้อย ไม่จอดว่ะ เฮ้ย นิ่งไปแล้วทุกคน โอ้โห นิ่งแล้วจ้ะแม่ อ่าหมุนสุดท้ายยังไงเอ่ยโอ้โห เลยพันห้ามาหน่อยเดียวเองอะ จะร้องเธอ เอาเอาสตรอเบอรี่คูณสิบแปดเรียบร้อยแปดร้อยหกสิบสี่เรียบร้อยโหหน่อๆเลยบวกมาช็อตนี้คูณสามสิบต่อที่สี่ร้อยแปดสิบโคตรโหด พันห้าร้อยเอาดิหมุนสุดท้ายยังไง โอ้โห จอดเรียบร้อยจ้าสิบแปดหมุนเกือบจะยี่สิบหมุนแน่ทุกคนโอเคค่ะวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันอ่ะครั้งหน้ามาเจอกันใหม่มาลุ้นกันว่าโรเซ่จะมาเล่นเกมอะไรนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ